ทุกคนวันนี้เราก็จะมาอวดถั่วลันเตาอีกแล้ว เพราะว่าถั่วลันเตาเราโตมากแล้ว และก็ให้ผลผลิตแล้วนะ มันออกผลแล้วเนี่ย แต่แค่ยังไม่โตเฉยๆ นี่ ทุกคนเห็นไหม มันเริ่มมีผลแล้ว เราเห็นเขาบอกว่าถั่วลันเตานี่ฉีดยาเยอะมากอยู่นะ เป็นพืช เป็นผักชนิดหนึ่งที่แบบ ฉีดยาเยอะ แต่ของเราไม่ฉีดยาเราก็เลยไม่รู้ว่าถ้ามันโตเต็มที่มันจะสวยหรือเปล่า เพราะบางทีอาจจะมีแมลงมายุ่งเกี่ยวมาเจาะอะไรเงี้ย ก็ต้องดูกันต่อไป สิ่งที่เราอยากบอก เพราะเรารู้ว่า พี่สุมาลีตามดู ไม่รู้สิ พี่เขาตามดูแต่คลิปแมวหรือว่า ตามดู ทุกคลิปก็ไม่รู้อะแต่ถ้าพี่สุมาลีตามดูคลิปทุกคลิป อยากจะบอกว่าขอที่อยู่ด้วยนะ เพราะว่าพี่เขาใจดีมาก เพราะว่าพี่ใจดีมากพี่ ช่วยค่าทำมันเยอะมากหนูก็เลย อยากจะส่งผักไปให้พี่ลองชิม ผักที่หนูปลูกนี่แหละ ไม่รู้ไปถึงจะยังอร่อยหรือเปล่า จะสดอยู่หรือเปล่า แต่ก็ยังอยากส่งไปให้พี่ดูบ้าง ถ้าพี่ดูคลิปนี้ด้วยพี่ก็ให้ที่อยู่หนูหน่อยนะ เพราะว่าที่อยู่ของพี่ที่อยู่ หน้าพัสดุที่พี่ส่งอาหารแมวมาให้หนูอะ แม่เขาฉีกออกไปห่อ ผักเอาไปให้ยายที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งไปแล้ว หนูก็เลยไม่มีที่อยู่พี่แล้วอ่ะ พี่ก็ช่วยส่งที่อยู่ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จะได้ส่งผักมาให้ ที่จริงจะส่งฟักอ่อนไปด้วย ฟักทองอ่อนน่ะ แต่ไม่รู้ ตอนนี้น่าจะยังมีเหลืออยู่ แล้วก็ส่งผักม้ง ผักกินยอดที่มันแตกดอกอะไปให้พี่กิน ไม่รู้ว่าส่งไปถึงผักยังน่ากินอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็มีนี่ถั่วลันเตาของเราที่กำลังจะโต ถ้ามันโอเคก็ ส่งไปถั่วลันเตาน่าจะเป็นอะไรที่ส่งไปแล้วสภาพน่าจะยังดีอยู่ ดังนั้นแล้วถ้าพี่สุมาลีดูคลิปนี้ก็ให้ที่อยู่หนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย นี่ ทุกคนเห็นไหมถั่วลันเตาเรา แค่นี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย